ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับ โดยข่าวแรกนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับคู่แฝดอีแดยองและอีแจยองนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปที่ประเทศกรีซ เพื่อลงเล่นในลีกสโมสรนะครับ หลังจากที่ได้โดนปลดออกจากทีมชาติ และก็โดนสโมสรฮึงกุฟไรส์ปลดออกนะครับ เนื่องจากข่าวการบูลลี่เพื่อนสมัยเรียน รวมทั้งข่าวฉาวล่าสุดของแฝดน้องที่ถูกสามีออกมาแฉแรงว่า ถูกทำร้าย มีชู้ และขู่ฆ่าสามี ซึ่งข่าวนี้ก็สั่นสะเทือนไปทั้งวงการกีฬาของเกาหลีใต้นะครับ โดยหลังจากคู่แฝดทั้งสองคนนะครับ ได้ตกเป็นข่าว ก็ทำให้สโมสรฮึงกุปไลท์ตัดสินใจถอนผู้เล่นทั้งสองคนออกจากการแข่งขันฤดูกาล 2020-2021 เนื่องจากไม่มีการออกมาขอโทษเหยื่ออย่างจริงใจ และมีกระแสกดดันจากสังคม ทำให้ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกเดินทาง จากเกาหลีใต้ไปยังกรีซ เพื่อย้ายไปเล่นให้กับสโมสร PAOK ในฤดูกาล 2021-2022 ซึ่งมีรายงานว่ามีค่าเหนื่อยต่ำกว่าเดิมถึง 80% เลยทีเดียวนะครับ ข่าวต่อมานะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกตุรกีนะครับ ซึ่งล่าสุดทีมซาริเยอร์ซึ่งเป็นทีมที่บุ๋มบิ๋มชัชชุออนและก็เพียวอัชราพรคงยศลงแข่งนะครับ โดยซาริเยอร์นะครับแพ้ให้กับเอ็กซาซีเบซิ 25-12 20-25 25-19 23-25 แล้วก็ 15-8 รวมทั้งหมดก็เป็น 3-2 เซตนะครับ โดยอเล็กซานดรา เซนเซวิสทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่ 27 คะแนน รองลงมาเป็นแมคเคนซี อดัม หัวเสาของไดนาวิดนะครับ แล้วก็ทายาน่า บอสโควิด ดาวตบตัวเก่งของทีมเยือนทำไปคนละ 21 คะแนนนะครับ ขณะที่ชัชชุออน ที่ลงมาเป็นตัวสำรองทำไปได้ 16 คะแนน ส่วนอัชราพรคงยศทำไป 6 คะแนนนะครับ โดยนัดต่อไปนะครับซาริเยอร์เนี่ยจะลงแข่งกับ เฟเนบาเช่ในวันที่ 19 ตุลาคมนี้นะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลวีลีกในญี่ปุ่นนะครับ โดย JT แชมป์เก่า ผลงานยังคงสวยงามครับบุกเอาชนะ Toyota ไป 3-1 ส่วนเดนโซ่ใส่ชื่อจรัสพรคว้าชัย ด้านพิมพิชยาลงเล่นเกมแรก ทีมพ่าย 0-3 นั เปิดสนาม วี ลีก 2022 นะครับ โดยการแข่งขันวอลเลย์บอล วี ลีก ดิวิชั่น 1 ที่ประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล 2021-2022 เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ เป็นการแข่งขันในวันที่ 2 ซึ่งมีการแข่งขันทั้งหมด 6 คู่ มีผลการแข่งขันดังนี้ 1 ก็คือที่สนามวิงอารีนาคาริยะ เจ้าบ้าน โตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซีส มีนักตบสาวไทยอย่างหัตถยาบำรุงสุข เปิดบ้านต้อนรับแชมป์เก่า JT Marvelous ที่มีทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็วทีมชาติไทย รวมถึงแอนนี่ ดรู บีหลังทีมชาติสหรัฐอเมริกานำทีม เกมนี้ JT ทำผลงานได้ดีกว่า เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไป 3-1 เซต 25-22 25-21 25-18 25-20 ดรูดาวตบตัวเก่งของ JT ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่ 30 คะแนน ส่วนทัดดาวที่ได้ลงเล่นใน 2 เซตแรก ทำไปได้ทั้งหมด 2 คะแนนด้วยกัน ส่วนที่สนามโทโดโรกิ อารีนา NEC Red Rocket เจ้าของอันดับ 3 เมื่อซีซั่นที่แล้ว เปิดบ้านพบกับคุโรเบะ อควาไฟริส ของพิมพิชยาโก๊กรัม บีหลังทีมชาติไทย และเกมนี้ NEC ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าชัยชนะไปได้ 3-0 เซต 25-15 25-19 25-12 ชินามิ ฟุรุยะ ดาวตบของเจ้าบ้านทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่ 16 คะแนน ส่วนพิมพิชยาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเซต 3 และทำไปทั้งหมด 4 คะแนน ขณะที่เดนโซ แอริบิส ใส่ชื่อของจรัสพรบรรดาศักดิ์เป็นผู้เล่นสำรอง แต่ยังเปิดบ้านเอาชนะ PFU Blue Cats ไป 3-1 เซต 23-25 25-16 25-21 25-20 สรุปผลทุกคู่นะครับ วันที่ 16 ตุลาคม 2564 Toyota Auto Body Queen C แพ้ JT Marvelous 1-3 เซต 22-25 25-21 18-25 20-25 NEC Red Rocket ชนะคุโรเบะอควาไฟริส 3-0 เซต 25-15 25-19 25-12 เดนโซ อาริบิส ชนะ PFU Blue Cats 3-1 เซต 23-25 25-16 25-21 25-20 โอกายาม่า ซีกัลแพ้ไซตามะ อาเกโอะ เมดิก 2-3 เซต 30-28 24-26 25-23 13-25 11-15 ฮิซามิสึสปริงแพ้ฮิตาชิ อัสเตโมะ ริวาเล 2-3 เซต 23-25 23-25 25-16 25-23 16-18 โทเร แอโร ชนะวิกตอรินะ ฮิเมจิ 3-0 เซต 25-20 25-17 25-18 ส่วนข่าวต่อมานะครับ เพจวอลเลย์บอลเวิลด์ซึ่งเป็นเพจของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับ ได้ลงข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโค้ชของทีมวอลเลย์บอลญี่ปุ่นทั้งทีมชายและทีมหญิงนะครับ โดยได้โพสต์ข้อความซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าพบกับโค้ชคนใหม่ของทีมญี่ปุ่น สมาคมวอลเลย์บอลญี่ปุ่นประกาศเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่า ฟิลิปเป้ แบรนด์และมาซาโยชิ มานาเบะ เป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมชาติชายและหญิงตามลำดับ บุคคลผู้ฝึกสอนทั้งสองคนเคยเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมระดับชาติเมื่อเร็วๆนี้ และตอนนี้จะเป็นผู้นำของเรียวจิน นิปปอน และฮิโนโตริ นิปปอน ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ ครับสำหรับข่าวก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง Volley FC ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ